สวัสดีครับ จากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ วันนี้จะมา Review Dial Thickness Gauge นะครับหรือ เกจวัดความหนานะครับ จากแบรนด์ Peacock รุ่น S นะครับ Dial Thickness Gauge จากแบรนด์ Peacock รุ่นนี้นะครับผลิตมาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นเกจวัดความหนา ของชิ้นงานขนาดเล็กนะครับเช่น โลหะยาง ไวนิลกระดาษหรือวัสดุอื่นๆนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับโดยการวัดนะครับ ก็จะ ทำการนำชิ้นงานนะครับ ใส่เข้าไปในคันโยกนี้ครับใส่เข้าไปในปากวัดชิ้นงานนะครับ โดยการ นะครับอาจจะมีคันโยก โดยทำการ ยกคันโยกขึ้นมานะครับกดคันโยกกดคันโยกแล้วก็นำชิ้นงานเข้าไปใส่ แล้วก็ทำการปล่อยเพื่อวัดค่านะครับ เครื่องนี้จะอ่านค่าเป็นมิลลิเมตรนะครับ สเกลด้านนอก มาดูที่สเกลด้านนอกกันครับสเกลด้านนอกนะครับ จะเป็น 0.01 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ ขีดละ 0.01 ถ้าถึงเลข 10 ก็จะเป็น 0.1 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสเกลด้านในนะครับ สเกลด้านในนะครับเมื่อเข็มครบนะครับ ตีครบนะครับก็จะขึ้นเลข 1 มานะครับก็คือ 1 มิลลิเมตรก็จะเป็น สเกลมิลลิเมตรด้านในนะครับ1มิลลิเมตร range ของเครื่องนี้นะครับก็จะวัดได้ตั้งแต่ 0.01 นะครับ 0.01 ถึง 10 มิลลิเมตรนะครับaccuracy เครื่องนี้นะครับอาจจะบวกลบอยู่ที่ 20 ไมโครเมตรนะ ไมโครเมตร หรือประมาณ 0.001 มิลลิเมตรนะครับส่วนความลึก ของที่จับนี่นะครับ นี่นะครับ จะอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรนะครับส่วนแรงที่ทำการวัดชิ้นงานนี้นะครับ แรงจะน้อย กว่า 1.8 นิวตันนะครับก็คือชิ้นงานไม่เกิดความเสียหายนะครับในขณะการวัดนะครับ ส่วนวัสดุของ ที่จับนะครับก็ ทนต่อการใช้งานนะครับดูแข็งแรงดีนะครับ หากสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ หรืออยากสอบถามสินค้าอื่นๆนะครับ สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ www.itokin2000.com นะครับ หรือสอบถามได้ทาง LINE @itokin2000 นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ